สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับเราเดี๋ยวเพิ่มเติมคือ อุ้ย จำอัปเดตที่แล้วได้ไหมฮะที่มันเป็นเกาะ <coughs> คาตาคุริแล้วคนเขาว่ากันว่า มันคือที่ทำมาสวิตช์สองนั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปเช็คให้นะฮะว่าคืออะไร เอาไงเรือ เกซีผมก็เปลี่ยนไปนะฮะนี่ แล้วก็เดี๋ยวอะไรเปลี่ยนไม่มั่งค่อยรีวิวนะ นี่เอฟเฟกต์เปลี่ยนไปโคตรเท่ อันนี้มัน bug แค่ตรงไอ้ตรงตอนเลี้ยวอ่ะมัน bug นิดหน่อย นั่นไงเกาะ เก่าใช่ไหม ไม่กฎหมายเข้ามาด้วยไม่รู้กฎหมายอะไร เวลใหม่ก็คือ 2,400 เท่าเดิม ไม่ใช่ไม่ได้เท่าเดิมหรอก เขา น่าจะต้องทำ V4 นะฮะถึงจะเป็นแบบที่เขาโชว์กัน นี่เขากูนโอ้นึกว่าใครดู เอ้ยยังไงเจอกล่องใหม่แล้ว โอ้กล่องใหม่ แต่ผมไม่รู้ไอ้ตรงที่เขาอัปเดตที่แล้วที่เขาว่ากันว่ามันที่ทำมาซุปวีสอง ผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเนาะจำไม่ได้ อ๋อ เอฟเฟกต์พุ่งเปลี่ยนแบบโคตรเท่เลย แต่ตอน มันพูดไม่ถูกอะตอนวาร์ปอะมันไม่เปลี่ยน เสียดุย จำไม่ได้แล้วอยู่ไหน นี่ไงเจอแล้ว ตรงนี้ จุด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  จุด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 น่าจะต้องนั่งใส่คุกก่อนนะแต่ <laughs> ว่าบอก เฮ้ย อ๋อนี่ไง เอฟเฟกต์อะไร เฮ้ย แล้วก็นะใครที่สงสัยนะคะว่าไอ้กล่องม่วงกล่องเก็บผลมันหายไปไหน ก็ให้มากดเมนูนะกด item นี่นะ ครบเลยรวมถึงผลก็จะอยู่ในนี้ ดูง่ายขึ้นเยอะเลย ผลก็เปลี่ยนนะ ผล smoking โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดูเกี่ยวกับผลได้ นี่ รอดูนะ เห็นไหมมันมีการขยับแต่หน้าจอผมบักเลยเนี่ย คือมันไม่ใช่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวยังไงเนาะ อ๋อรู้ละกดให้แล้วถือผลปีศาจนะฮะแล้วกดคลิกนะฮะอันที่3นี่ ก็จะขึ้นเตือน เดี๋ยวดูแอนิเมชันผลบาเรียกันดีกว่าว้าวเจ็บ โอ้ เฟี้ยว ต่อ อ่ะแล้วก็เวลาต่อยเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์แรงๆฮะก็เจ็บอยู่ นี่ไงผักกูน ปุ่ม นี้ดีกว่า สายนี้ถูกใจนะฮะเนี่ยดูดิ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูเกาะใหม่ได้เลย เรืออ๋อนั่นไง ส่วนอันนี้ไม่รู้ แล้วก็ผมอันนี้ผมคาดเดานะ ตอนนั้นผมมาว้ามาโลกสองแล้วบอกว่าผมอยู่จุดเริ่มต้นใช่ไหมล่ะอ่ะพอผมไปคาเฟ่ผมไปจอยเพื่อนคนหนึ่งนะ ไปทางผมไปจอยเพื่อนคนหนึ่งแล้วมันว้าผมไป คาเฟ่เลย แล้วจะต้องแบบว่าเมื่อถึงก่อนอะถึงมันจะ save ให้อัตโนมัติมานะฮะ ม่วง โอ้โห quest เริ่มมา นี่ quest เริ่มเปล่าไม่รู้ โอเคอันนี้ตรงนี้คือ quest เริ่ม ทำถึงว่าอะไรผมไม่รู้ ทัวร์ก่อนมีบอสไหมเนาะ มีบอสไหม นี่ไงตรง opening ก็มีตรงนี้นะ อันนี้อะไร กดลงมาก่อนเปลี่ยน ไม่รู้น่าจะที่ทำผล โมจิตื่นแล้วมั้ง นะ มีอีกมั้งเนาะ จะเกิดบอส บัตร2004ตอนนี้สแตทตันกว่าของสาวหรอ <coughs> แล้วดูแต่ละผลหน้าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็เปลี่ยนไม่ค่อยเยอะหรอกมันก็เปลี่ยนแค่ละลายมันก็เปลี่ยนเยอะอยู่ แอนิเมชันวิ่งก็เปลี่ยน พุ่งก็เปลี่ยนถ้าเกิดคลิปอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนนะตรงกลาง พุ่งซ้ายขวาเปลี่ยน skill C มังกรเปลี่ยนเท่ อุ้ยเผลอไปหาเรื่อง bot reset ไหนเอฟเฟกค่าเอฟเฟก reset เท่นะ อ้าว ไหนเป็นอย่างนี้อ๋อไปถึงก่อนไหนมันก็จะนั่นให้ โป โปโป โป ตอนแรกผมอยู่คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวผมนึกว่าผมเข้าเซิร์ฟวีเพื่อนผมที่ไหนได้ มันไม่ใช่ เปิดไฮคีไม่เปลี่ยนค่ะ แล้วก็ช่องข้างล่างนั่นตรงนี้ก็เห็นข่างไหมนี่มันแบบว่า เวลาไอ้เนี่ยไอ้กล่องมันเปลี่ยนเดี๋ยวผมไปดูเลย ผมพาไปดูเลยว่ามันจริงไหม แต่ผมคิดว่าไม่จริงหรอก เพราะดูดิมันก็มีตรงนี้ให้อยู่แล้วอะ แล้วก็พวกของกินเก่าโบนอันนี้ไม่รู้จำไม่ได้ candy ตอนนั้นอะที่แลกเรือสตาร์คอร์ส1,000โคตรแพง อย่างนี้คน save คงไม่สำคัญแล้วดี น่าสงสาร ตั้งแต่โลกหนึ่งจนถึงโลกสามคือแบบชุดไม่เปลี่ยนเลย แบบคน save อะ ไปดูก่อน อัปเดตยับ คือแบบเปลี่ยนทุกอย่างซะยับเลย ปกติสมัยก่อนนะ ตรงนี้มันจะมีไอพ่นออกมา แต่ถ้าเกิดไม่ได้ขับมันก็ไม่มี นี่เห็นไหมชุดไม่เปลี่ยนเลย ก็เดี๋ยวไปดูแต่ละหมัดทัวร์เลยนะฮะว่าเปลี่ยนไหม นอกจากหมัดมังกรนะฮะ skill Z X C เท่กว่า V 2อีกเจ็ด อ่ะแล้วคาราเต้ V 1โอ้ต่อยหน้าอีก อ่ะ ผมคิดว่าท่ายืนมันห้าวมาก อ่ะ Z ก็เหมือนเดิมนะ เฮ้ยกดเล็กกด X แล้วไม่มีนี่ด้วย ก็เท่ คืออันนี้น่าจะต้องเดินศัตรูมั้งจำไม่ได้ อ่ะต่อไปหมัดอิเล็กโตผมว่ามันเท่เท่มาก Z X C หน้าจอสั่น เวลาฆ่าเอฟเฟกต์เป็นก็เท่ Z เอามีขึ้น ฟึบ X C ก็เท่ วีก็ไปหาดูกันเองแล้วกันขี้เกียจ ก็ผลบอมเห็นลีนี่เดี๋ยวไปฟาร์มตังซื้อดีกว่า นี่กล่องก็ไม่มี ผลบอมเปลี่ยนมันราคา80,000แล้วนะก็ตึง Home Point Set อันนี้กดปุ๊บมันก็จะว้าไปที่เราเซต เราเซตไว้ที่นี่ น่าจะใช่ อ๋อเราจะว้ามาที่จุดตรงนี้เอง ถ้าเราไปเซตตรงไหนมันก็เกิดเมื่อกี้อะไรเอฟเฟกต์แดงๆ อ๋อ ควัน ไปฟาร์มตังดีกว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย